บีบแตรตรงไหนวะไอสัตว์
ไอสัตว์ กูบอกแล้ว
ถอยหลังก่อน
ไอ้เหี้ย กูไม่น่าสอนมันเล่นเลย GTA
หลบดิเหี้ย
เพื่อนสาวกูติดงอมแงมเลยเย็ดเค
อย่าพึ่งนี่สัตว์ แม่มึงชนแม่งเลยสัตว์
ไอ้เหี้ย มาตั้งแต่เช้ายังไม่กลับเลย
เพิ่งมาวะ
ไอ้สัตว์
หลีกดิเหี้ยพ่อตาย
มันใส่อารมณ์ด้วยนะครับ อีนี่
ไอสัตว์ยังไม่ถอยอีกเหี้ยกวนตีนชูกล้วยใส่กูอุ้ยชักปืนไงวะไอสัตว์
อย่าสอนให้ผู้หญิงเล่นนะครับ ไม่งั้
แม่งออกมาไอสัตว์แม่งออกมา
นจะเป็นอย่างนี้
มึงต่อยกับกูเปล่าอีดอกมึงต่อยกับกูเปล่า มึงหือกับกู หนีดิสัตว์
อารมณ์มันได้
ชนแม่งเลยสัตว์โมโห ขับช้าไอ้เหี้ย รถเหี้ยอะไรเนี่ย
กูว่ามึงรีบอีสัตว์
<laughs> เดี๋ยวแผนที่กูอยู่ไหนเนี่ยต้องขับตามแผนที่ไม่ใช่เหรอ เบรกทำเหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยว
แล้ว คนตีนอีกแล้วโอ๊ย
โอ้
นี่ก็ติดละครฮะ ติดละครงอมแงมเลย อีนี่ก็ติดเกม ไอสัตว์
งอ ไอสัตว์ดิฟด้วย
กูนี่นั่งแห้วอยู่คนเดียวเลยเนี่ย
<laughs>
ยึดคอมกู
เฮ้ยฟักแม่เย็ดนี่
นู่นก็ยึดทีวี
ดอกหนี
อย่าสอนให้เล่นครับ เดี๋ยว
เดี๋ยว
คุณจะไม่ได้เล่น
ถอยหลังกันไอสัตว์